สวัสดีครับทุกๆคน ต่อจากตอน แรกนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 2 หลังจากปลูกครบไปแล้ว1 เดือนมาดูผลงานนะครับ ยอดแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ แตกยอดใหม่ขึ้นมาเห็นไหม ชัดไหมเนาะ เห็นไหม แตกยอดใหม่ขึ้นมาแสดงว่ารากเนี่ย มันเดิน รากมันเดินแล้ว นะครับ ดูว่า ดูต้นอื่น ถัง นี่คือ รากมันเดิน แตกยอดเมื่อไหร่รากเดินดูที่ยอด รากสมบูรณ์ ลองดูต้นอื่น นี่นะครับ อันนี้ก็เริ่มยอดเริ่มเดิน มาดูต้นนี้ ยอดเดินสวยนะครับ1 เดือนพอดี ที่30ตอนนี้ก็ปลูกแล้วทั้งหมดได้10 ต้นนะครับ ทุกคน ค่อยๆปลูกไป ปลูกแบบประณีตนะค่อยๆปลูก คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า จะ ให้ดูการ เขาเรียกว่าอะไรเสริมโคน เสริมโคนเสริมโคนเนี่ย เสริมโคนจะเสริมยังไงเพราะว่ารากมันเริ่มเดินแล้ว รากมันเริ่มเดินออกมามันจะ เดินออกมาประมาณ เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ทรงพุ่มมันเนี่ยไปปลายใบประมาณนี้น่าจะประมาณขนาดนี้ต่อไปคืบกว่าๆมันจะเริ่มเดินพอเดินมาแล้วเนี่ยมันใบมันจะขยาย ถ้าเราไม่เคยไม่ เสริมโคนเนี่ยรากมันจะหากินยากหากินลำบาก มันก็จะชะงักการเจริญเติบโตเราก็เสริมอย่างเงี้ยใช้สูตรที่อย่างเงี้ย มาเสริมเนี่ยใช้ดินใช้ ใช้ดินปลูกดินอะไรมาเสริม หรือดินแดงใครมีดินแดงก็จะดีมาเสริม ดินลูกรังก็ได้มาเสริมเบาๆ ไม่ต้องเสริมเยอะ ค่อยๆเสริมไปค่อยๆทำไป โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม